เฮ้ยมันสู้จังอะ
นะ
กำมังอะไรมันสู้ใช่ล่ะ
วางใหญ่ที่วันนั้นได้ตัวเริ่มเลยนะ
กำมังใหญ่อะ ว่าแล้วเชียว
แล้วก็ใหญ่อยู่
ขนาดนี้
มาครับนาออสเปิดซิงก่อนเลยครับยังไม่ได้เปิดกล้องครับกำมัง
โอ้ยเหยื่อเพิ่งลงน้ำ
ชุดแรกขว้างจัดเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เวลามันส่งไปเอ๊ะขับรถได้ แม่งไปทั่วทางที่เราไม่เคยไปแม่งไปนั่นเลย แม่งวิ่งลงลาก แข่งรถติดอ่ะ
อยากลองไปดู
อ้าวเปิด GPS บอกให้
ครับนะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านครับวันนี้ Scorpion Fishing ก็พามาลงหมายท่าตูมครับวันนี้ ต้นกลุ่มครับป่ามันเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาก็ประมาณสัก ตอนนี้น่าจะ7 โมงแล้วครับผมก็วันนี้เหยื่อเช่นเดิมครับหัวขมำครับวันนี้จะออกฤทธิ์หรือเปล่าครับใครสนใจทดลองใช้ลองเข้าไปดูครับทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรที่นี่ครับแล้วก็ เอ็นก็เป็นของ Power Hook Thailand ครับตะกร้อแล้วก็ PE ครับผม เข้าไปสอบถามหรือเข้าไปติดตามรับชมได้ครับ Power Hook Thailand ทั้งเพจ Facebook Line แล้วก็ YouTube Power Hook Thailand ครับวันนี้ก็มีอาหารเช้าครับได้สนับสนุนจาก เจ๊เอ๋ Channel ครับเป็น แหนมครับแหนมปลาฟักครับผมแล้วก็ปลาส้มปลาใครอยาก ชิมอยากลองเอาไปรับประทานก็ลองเข้าไปดูครับเจ๊เอ๋ Channel ครับติดตามกันได้ครับผมวันนี้เดี๋ยวไปลองลุ้นกันดูครับผมจะเป็นยังไงจะมีตัวเปล่าครับผมครับจัดไปแล้วครับ1แต้มก่อนเปิดกล้องครับ อันนี้มาลองลงหมายครับมาเช้ากันดู จะมันหมานไหมครับวันนี้ลองมาลุ้นดูครับผม ชมบรรยากาศเช้าๆครับน้ำเพิ่มลงใหม่ๆครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันครับผมหมายครับผม น้ำลงครับเนิน ของป่ามันน้ำขึ้นไปถึงนู้นแล้วครับ อันนี้ลงมาแล้วยังมีตะคงตะข่ายอะไรอยู่เลยครับ นี่ก็มีน้ามาเปิดไปแล้วครับผม เริ่มถากถางกันบ้างแล้วครับ ก็ลองดูครับผม ปัดกันก่อนไปตรงนู้นครับหมายตรงนู้นก็เบ็ดลาวเยอะครับ ติดไปหลายชุดไม่รู้ทางนี้เป็นไงบ้าง ลองลุ้นกันดูครับ
แล้ว สายเด้งเลย วัน จะได้ความ สายดินขนาดนั้นมีอยู่ได้ไง ก็จะใหญ่หรือเปล่า หรือใหม่
จริงจริง แต่ใหญ่มันจมเลย จมน้ำ
มาจะไปโตอยู่
โอ้นั่นตัวเอฟเลยดิ้นลงน้ำไปเฉยเลย เลยไม่ได้ถ่ายครับผมมาครับแต้มแรกกำมัง สวยๆเลยครับ
แกไม่ใช่ไม้มั้งไม้มันจะเด้งถึงขนาดนั้นอยู่
อย่างนุ่ม มันไม่มีมันตึงอะไรเลย
มาไม่ติดอะไรขึ้นมาก็ไม่ติด ก็กอด
บอก
เกี่ยวพันเหลืองกว่าเนี่ยสายหย่อน
ครับ
ดูคันไหนได้คันไหน
น้าออส จัดแล้วครับ
เอ้าไม่อยู่
เอ้าไม่อยู่
อะไรวะ
<laughs> หลุดไปแล้ว
ว่าวว่าวนี่ว่าว
แก๊กไปได้เอาคู่กันแล้วครับไม่รู้ว่าดึงนี้หรือเปล่า หรือดึงหมดเลยอ่ะ
มันเกี่ยวมาหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่มั้งไม่เกี่ยวเนี่ยหรือเกี่ยว
สายหย่อน
อ๋อมาแต้มครับผม
เกี่ยวคันเดียวเนี่ย ข้าววางเนี่ย ข้าวไว้นานเนาะ ไม่ครับเงียบเลยครับ มีแต่กำมังมากวน แถมติดอีกขาด ขาดดึง ขายขึ้นกับขอบข้ามเลยติด กระมัง โอ้โหตัวนี้แม่งใหญ่ด้วย มีแรงไหมปึ้งๆเลย
ครับ มาอีกแต้มครับปลากระมังไซโบโบเลยครับผม
นิ่งๆของเขาล่ะ
<laughs> ติดเด้อ โอ้สายแนวสายดิ
มีปลาด้วยสิ
ปล่อยแม่งไว้ก่อน
วิ่งย้อนอ่ะ ปลาติดมันไม่มี
อัดอีกแล้วครับผม
อัดไปเยอะทุกที อัดเดียวติดคอ
ออสอัดอีกแล้วพี่ใหญ่เล็กอัดโอ้โห3 โลกว่าครับนี่
ไหนเล็กอัดก่อนเพราะมันมีตอ
มาอีกแล้วครับ
มา ของเขาดี
น่าจะอยู่
ขึ้นมาอีกแล้วสิ
ออสจัดอีกแล้วครับนะออส
ต้องลอยลอยอย่างเดียวบิน ปลาบิน ไปแต่หนักเลย
ออส
หนักเลยปอง
ฮะ
เอาเกี่ยวสายหนัก
มันเกี่ยวกัน ลาหนึ่งแต้มครับกำมังไหลสวยๆเหมือนกัน
ค่อยๆสายกันที่หนักแล้ว
อีกหนึ่งแต้มครับผม
คันนี้มันกินต่อกันเลย
หนึ่งไปกับลมเลย
นี่ก็ได้คันนี้ มาแล้ว มังใหญ่อะไรมันหนักใช่หรอ
มังไหม โอ้โหมังใหญ่เว้ย
มังใหญ่ว่าแล้วมันหนักแล้วปองคันโต้มันก็กินนี่ นี่เขาต้องพูดเอ้า นี่ใส่เท่าไหร่อ่ะ มันจะเกี่ยวกัน มันจะกินเอาอยู่นี่ ดึงเข้าไปที่เดิมแล้ว โอ้โหนี่3 ตัวเลย มันมารวมกันแล้ว มันก็เกี่ยวไฟ
เอาวัดไว้อีกแล้วครับผม เรือก็มาครับตัวนี้ ละมุนวุ่นวาย โอ้มังใหญ่เว้ย โอ้ มัง ดูครับ มังแต่ละตัว
มังอะไรเนี่ยเอา
โอ้
มังอะไร
ตัว
โอ้โห
ครึ่งโลครับผมโอ้โหสุดยอด
หาที่ออกฤทธิ์โอ้ เริ่มไม่บอกพี่อะ ตัวแล้วก็มา
แต่มันไม่เด้งมันเต้ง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 
แล้วก็มาแล้วก็มา
หรืออยู่กันไม่รู้วันนี้เข้าดีแล้วครับผม คันเล็กทำงานอีกแล้วบ่นๆอยู่ว่าไม่กิน จัดแล้ว
นี่ไง
นี่ไง นี่คันจิ๋ว
บอกเขาเลยแล้วดูตัวเบ็ดดิ ไอ้ตัวปนินเนี่ย
คันจิ๋วทำงานอีกแล้วครับ มันหมานครับนี่เวลาประมาณเที่ยงแล้วครับ พอ5 โมงมานี่เงียบเลยครับผม ทางฝั่งชันๆทางนู้นมีดึงแล้วครับ ใหญ่ๆนะครับ ลงมาตักไปแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรครับผม เสียงเอะอะโวยวายลอกดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กน่าจะใหญ่อยู่ครับ ทางนี้ต้องลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ
ไหนเปล่าวะ กินใช่ไหม โอ้โหกินนิ่งๆเนี่ยเนาะ แล้วป้ากับปากคาบขนมปังไอ้ด้ามเขาก็อ่อนด้วยนะไอ้ด้ามตอเนี่ย โอ้ย กินเหมือนปลาน้อยเลย จีน หมายนี้ปลาจีนจริงว่าเขาใหญ่กว่าตัวนั้นเยอะเลย โอ้3-4แล้วมั้ง
ครับ ปลาจีนครับ
<laughs> ปลาจีนบุรี
ถึงแล้วครับปลาจีนบุรีน่าจะ2-3 โลได้ครับผม แม่นึกว่ามันมีใหญ่ครับนี่
และกินเบามาก
ผมมาแล้วครับปลาจีนครับ3 โล 1ครับผม มาตอนเที่ยงเกือบบ่ายแล้วครับ ยอดครับหัวขมำครับผม เอ็นพาวเวอร์ฮุกครับ แจ๋ว ประมาณบ่ายโมงมาแล้วครับแต้มหนึ่งครับ ปลาจีนครับไซส์ช่างกีนี้3 โล 1ครับผม นึกว่าจะมีแต่กำมัง 2-3 แต้มนะครับ แต่ปลาจีนติดไม้ติดมือไปแล้วครับผม3 โลกว่าครับ ไปลุ้นกันต่ออีกสัก ชุด2 ชุดครับผมไปครับ
ไม่ใหญ่แต่เป็นที่มัน
เอามังอีกแล้วครับผม
เอากินเขาคัดติดเลยเหรอ
อันนั้นกู้มาติด
โอ้มัน
ตา
ประสิทธิภาพมันสูงดีว่ะ น้ำไม่ได้แช่เย็นมาก่อนนะคนเนี้ย เป็นน้ำธรรมดาเลยเนี่ย แล้วของมาลองกินเย็นกว่าแช่ตู้เย็นอีก สาดด้วยเนาะ น้ำแข็งถุงเดียวแล้วอยู่ในกล่องโฟมเนี่ย สวนเลย ก่อนกลับสวนเลย มังนะ
ว่าปลาจะกินจะไปวิทย์อีกคันหนึ่งแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน เกือบทิ้งเบ็ดหมดแล้ว ครับผมกำลังอันเล็กติ๊กติ๊กนึกว่ากินอีกจะหัวอีกแล้วครับผมนะตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2ครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงเท่านี้ครับผม ไว้กันเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ ประกอบการกันมีทั้งปลากระมังและก็ปลาจีนแต้มหนึ่งครับไซส์3 โล 1ครับผมปลากระมังก็ 4-5 แต้มครับผมส่วนน้าออสก็ ปลากระมังไซส์โบโบน่าจะเป็น10 แต้มนะครับผม แต่น้าออสจะไม่ไปครับยังอยู่ต่อครับผมเดี๋ยวผมไปภารกิจก่อน วันหน้ามาแก้มือมาซ้ำกันใหม่ครับ วันหน้าท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยครับผมยังอยู่เหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันครับสวัสดีครับ
ร้อน
ครับ
วิ่งน้ำ
ปลาเล็กครับกำมังปลาเนื้ออ่อนครับ 5-6 แต้มครับผมเดี๋ยวไปดูปลาจีนกันครับ ปราจีนบุรีครับ ครับ ปลาจีนแต้มหนึ่งครับ3 โล 1ครับผม ไม้ติดมือครับผม เยี่ยมครับ เดี๋ยวดูของน้าออสบ้างครับ นี่ครับ ของนาออสครับโอ้อยู่ไซโบโบครับ10แต้มเหมือนกันครับผม
อยากได้ของใหญ่ แต่ไม่เจอเลย เล็กๆพอแล้วอยากได้ใหญ่ๆบ้าง